เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดละหานทรายนะฮะ วัดป่าละหานทราย เป็นวัดสวยของอำเภอละหานทรายนะฮะ เมื่อกี้ร้านกาแฟพอดีไม่ได้แวะ กลัวแสงจะไม่ได้ เดี๋ยวจะเลย 10 โมงนะฮะ รู้สึกว่าพระบรมสารีริกธาตุอัฐิยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ แต่ก็สวยงาม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปเลยครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ เป็นพระพุทธรูปหยกสวยงามนะฮะ ครับเพื่อนๆ ด้านข้างนี่เป็นลักษณะโคมไฟ เป็นช่อเหมือนเทียนนะฮะ ตอนกลางคืนผมว่าน่าจะสวยนะฮะ เสียดายที่ไม่ได้มากลางคืน ไม่เป็นไรฮะ กลางวันก็สวยไม่แพ้กันครับ ครับและจุดนี้ก็เป็น พระพุทธรูปหยกสีขาว นะฮะสวยงามนะฮะ หยกชิ้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ นะทำพระองค์ใหญ่เดี๋ยวเราไปกราบท่านครับ ครับและด้านข้างพระพุทธรูปหยกขาวก็มี พระพุทธรูปทรงเครื่องสวยงามอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบริเวณวัดกันนะฮะ ว่าจะมีอะไรสวยงามอีกบ้างครับและบริเวณวัดก็จะประดับธง ใยแมงมุมนะฮะ ซึ่งเป็นธงที่ชาวภาคอีสานมีความเชื่อว่าเป็นธงที่ ปัดเป่าภัยอันตรายและก็โชคร้าย ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนด้านหลังเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ ก็กำลังทำการจัดสร้างอยู่ ก็คงจะแล้วเสร็จภายในเร็ววันนี้ฮะ ตรงแต่ละอันสีสันสวยงามมากครับ เมื่อกี้ผมเรียกผิดอีกแล้วเพื่อนๆ เขาเรียกธงใยแมงมุมนะฮะ ไม่ใช่ตุงนะครับ มีหลายอันหลากสีสัน